สวัสดีครับ ผมนายกิตติพรยังสามารถ รหัสนิสิต หก สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่ เก้า วันนี้ผมจะมาท่องคำศัพท์ หนึ่ง เอ ครับผม คำที่หนึ่งนะครับ อ่า addiction เป็นนาม แปลว่าสิ่งเสพติด คำที่สอง drug เป็นนาม แปลว่ายา คำที่สาม recommend เป็น verb แปลว่าชี้นำ แนะนำ คำที่สี่ cut down on เป็น verb แปลว่าลดละ คำที่ห้า efficient เป็น adjective แปลว่ามีประสิทธิภาพ คำที่หก storing เป็นนาม แปลว่าการจัดเก็บ คำที่เจ็ด obvious เป็น adjective แปลว่ามีอย่างเห็นได้ชัด คำที่แปด advertise เป็น verb แปลว่าโฆษณาป่าวประกาศ คำที่เก้า facility เป็น verb แปลว่าเป็นนาม แปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวก คำที่สิบ battle เป็น verb แปลว่าการต่อสู้ครับผม สวัสดีครับ